ติดตั้งกระจกงวงช้างนะคะ กระจกมองมุมรถตู้คอมมิวเตอร์ ลูกค้าเลือกเป็นงานของแท้นะคะ วันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม Facebook นะคะ หรือ YouTube ของเรา ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการโทรสอบถามได้นะคะ วันนี้มีติดตั้งกระจกงวงช้าง แล้วก็เปลี่ยนกลอนฝาท้าย ปิดหนึบๆ แน่นๆ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะสำหรับกระจกงวงช้างนะคะ ถ้างานของแท้เลนข้างหน้าจะมองได้กว้างขึ้นนะคะ สามารถมองเห็นด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าได้กว้างขึ้นนะคะ เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการ โทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ 0836088787 ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง 2 ทวีวัฒนาซอย 9 สาย 3 นะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา โทรสอบถามแล้วก็โทรนัดหมายก่อนเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ อย่าลืมกดติดตามในช่อง Hiace door service ให้ด้วยนะคะ ติดตามงานแล้วก็การแก้ไขงานจากทางร้านได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ